อะไร
ก็เสร็จแล้วลูกนะก็เสร็จว่าลูก
ร้องไห้ทำไม ฮะ
ซึ้ง
ซึ้งทำไม ฮะ ร้องไห้ทำไม อู้ เราซื้อของแล้วพามากินข้าว ร้องไห้ทำไมอู้ ขี้แยว่ะเออ เออเออขี้แยขี้แยเออขี้แย ขี้แยว่ะ ขี้แยว่ะเราอะอ่ะ เรียกรถก่อน เลือกดูเลยเนี่ย จะกินอะไรเดินดูก่อนอ่ะเดินดูเดินดูให้ให้ทั่วก่อน อ่ะ อยากกินอะไร เอาที่อยากกิน อ่าเลือกได้เลย อ่ะเดี๋ยวขอให้แม่เลือกก่อนว่าเขาจะกินอะไร เออ
เอ้ย
เดินดูให้ทั่วก่อนดูให้ทั่วก่อนจะได้ตัดสินใจถูกของกินมันเพียบเลยเออ เลือกเอาจะเอาอะไร อ่ะให้เลือกให้เลือกอ่ะแล้วแต่แล้วแต่อะไรก็ได้อ่ะเนี่ยเลือกเอา
เนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
อันเนี้ย
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ไม่เปลี่ยนใจนะ ไป แล้วดูดิ มีเซตอะไรมีเซตอะไรบ้าง
ค่ะแนะนำเป็นห้าเมนูห้าร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะลูกค้าสามารถเลือกด้านในได้ค่ะว่าจะรับเป็นอะไร
อ่า ถ้ากินไม่หมดเอากลับบ้านเลยใช่ไหม
โอเค
เอาไหม
โอเคเอา
ไปนั่ง ไป
กันค่ะ Back to School ค่ะ ห้า เมนู ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ Spicy Summer ค่ะ
แม่เลือกเอาเลย
Spicy Summer
เดินเลยจ้าคุณจารุณีคนสวยจ้า
เดี๋ยวนะ
เลือกเอาเลยนะคะคุณจารุณี แล้วดูนะเขาไม่เคยกินอะไรแบบหรูๆไง ดูเขาไม่เคยกินอะไรแบบหรูๆไงอ่าเลือกเอาเลือกเอา เอาเอาแล้วแต่เต็มที่เต็มที่ เดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงนะจ๊ะน้อง
โห
เลือกไม่ถูกใช่ไหม อ่ะเลือกเต็มที่เลยอ่ะจะเอาอะไร เออ เลือกเอาเลยจะเอาอะไรเลือกเอาเลย อ่าประเดิมอาหารว่างก่อน
อาหารว่าง
ว่างจริงๆ เกลี้ยงเลยไม่มีเลยจานสะอาดเลย อาหารว่าง พิซซ่าจะให้อร่อยมันต้องกินตอนร้อนๆเออ
หนูกินปะ
แม่กินเถอะ หนูกินจนเบื่อแล้ว เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
เออเนี่ยซอสอะไรเนี่ยพริกไทยเออ อ่ะอิ่มยัง
เหลือหน่อย
เออ กินให้อิ่มเลย หลังจากที่กินอิ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวพาแม่ไปซื้อของ ข้าวสารอาหารแห้งเออ เพราะว่าแกจะได้มีหุงข้าวอะไรกิน ไป ไปเลือกเอาเลยจะเอาอะไร ไปนู่นข้าวสารนู่น เอาข้าวที่มันดีๆเลย
เนาะอืม
องุ่นใช่ไหมอ่ะ องุ่น อ่ะ ไป องุ่นเอาอะไรก็หยิบเอาเลย ของเครื่องครัว
เอาเล็กๆเล็ก
หืม เอาอันใหญ่ไปเลย
ๆไม่เอาไม่พอ
เอาไปเลยอันใหญ่อะ เออ จะได้ใช้นานๆเยอะๆคนเล็กพอเปล่า
พอ
ไม่หมายถึงตังค์หนูพอเปล่า เออเอาไปเอาไปเอาไป นี่ไหมเผื่อแม่อยากจะทำกะเพรากิน
อะไรนะ
มันเป็นซอสกะเพราแค่ใส่หมูใส่ใบกะเพราแล้วก็เทซอสเนี่ย เอาไหม
อืม
ไม่เอาเหรออ่าโอเคโอเค
ตาช่าง
เออ เอาไหนในครีมอาบน้ำเลือกเอา เออสยบกินเต่าด้วยอ่ะเอาไป เอาแบบจัมโบ้เปล่า เลือกเอาเลยจะเอาไหน เอาไหน ถุงใหญ่นี่ใช่ไหม นี่เอานี่สองลิตรไปเลยนี่
อืม
ไปเอาแบบสองลิตรไปเลย อ่า แฟบ แฟบอะถ้าเวลาซักผ้าจะให้ดีนะแม่ใช้สูตรน้ำดีกว่าสูตรผง
เหรอ
อืม
เอาสูตรน้ำก็ได้
สูตรน้ำมันจะดีกว่าอ่าเลือกเอาสูตรน้ำเอาแบบไหน อ่าไป เออไปไป
แล้วหมดยังเออ
อ่าไปไป
หมดแล้วนะอันเนี้ย
อืม
เชฟปี้ไหนวะ
เอาอาหารหมาไปกินเลยไหม
เฮ้ยนี่ของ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 โปรดดิ
ของโปรดเลย นี่อาหารหมาอาหารแมวเอาไหมสักถุง
โปรดดิ
ของโปรดนะ <laughs> ไปบ้าเลยเออไป ไอ้มอคค่าเอามอคค่าหน้าของแม่เหรอ
เออไม่มี
เอารถเข็นมานี่เลยเอาของแม่เดินมาตรงนี้หนูต้องจ่ายตังค์ เออเดินมาเลยหนูต้องจ่ายตังค์